อนุญาตเด้อครับ แซ่บบ่ เอาไปกินเลย สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เจอกับวิน LVC เช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ก็สิมากิน อิหยังเฮ้ย <laughs> ข้าวปุ้นซาวพี่น้อง ข้าวปุ้นซาว หรือยำขนมจีนนั่นเองเนาะพี่น้อง สาววินยำขนมจีนเนาะ เรากินก่อนไปแล้วเนาะ ข้อยเข้าไปอาบน้ำออกมา ดีบ่หมดพี่น้อง ว่าจั่งใดพี่น้อง ยัด
อันนี้ก็บ่ได้กินเลย
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
อิ่มแล้ว
แป้งครับ
ผักแซ่บ ผักแซ่บ
หืม หืม
มา มา
อ่ะ พี่น้อง คำใหญ่ๆ คำใหญ่ครับผม
เบิ่งผมหอยไว้ นี่กินแบบนี้ กินแบบนี้
แซ่บปะพี่น้อง แก้เผ็ด เจ็บ เจ็บแข้ว
เจ็บแข้ว
เจ็บแข้ว เจ็บปาก ข้อยไปยำปลาหมึกเมื่อวานใช่ไหม เจ็บแข้วพี่น้องเอ้ย กินแบบ เวลากินบ่ค่อยถนัดเนาะ เมื่อวานเนี่ยกินปลาหมึก ปลาหมึกเผา <laughs> ไปต้มมันเหนียวโพดเนาะ ต้มสุกโพด เหนียวเลย ส่ำหนังเลยปลาหมึกฮะ
คือบ่ให้เขากินเลย
ให้ยังกินกับหมู่ในหาดเนาะ <coughs> ไว้ต้องข่อยผู้เดียวเลย
เจ้าก็อมไว้ในปากหลายๆ ก็มาให้ข้อย
เหนียว คือกินได้ตอนหนึ่งเนี่ย เพราะให้มันเคี้ยว ข่อยปวดนี่ ปวดกราม
คือเครื่องบดนะจ๊ะเนาะ คือเครื่องก็บดอย่างนี้แหละ
กินให้มีเสียงเลย เอ้า คนเบิ่งจะอินตามนะ
บ่แม่นเจ้ากินนะนะ
เคี้ยวอยู่ก็ได้
บ่แม่นว่า ข้อยบ่ได้หมายถึงว่ากินอันนั้นในกล่อง คือกินปกติก็คือกัน คืออันนั้นเครื่องบดนี่แหละ
มาพี่น้อง ขออนุญาตด้วยครับ
เบิ่งยำมันนะ คือว่ากลืน กลืนแล้วเอาออก กลืนแล้วเอาออก นะ <laughs> คือเขายำมันนั้นเขาไอ้อันนั้นลูกอะไร เออ
ผมเจ็บปากเลยอ๋อ
กินข้าวยังกินแล้วน่ะ
อ่ะ พี่น้อง คำใหญ่ๆ ยาวๆ ยาวๆ เลยครับผม ไวบ่ เฮ้ย เฮ้ย กินได้บ่
โอ้ย สิกินก็กินได้ กระดุกกระดิก
อย่าให้มันกระดิกนะ จับไปนะ เจ้า จับใส่ปากข่อย
โอ้ เอ้า มือ
กินบ่ได้พี่น้อง ดีอะ
อันหมู่ยกให้ก็ยังสิยกขึ้นสูงอีก
ขอบคุณมากเลยครับ
เออ กินแบบนี้ เออ บ่ต้องเฮ็ดด้วยกัน น่ะ เฮ็ดอีก <laughs> อย่าเฮ็ดแนวนั้น โอ้ย
เอ้า
กินนี่ยังกินบ่เป็นนี่
ดูเนาะ
<laughs> อย่าอมปากจ้ะนะ อมปากกินนะ เออ เขากินแบบนั้น นั่น อมอีกเลย บ่ต้องอมเลย กินแบบนี้ <laughs> เพื่อจะกินคือเจ้าเชียกนี่เบิ่ง จะเบิ่ง เออ
พี่น้อง กินแล้วแซ่บมาแล้ว ฝากพริกกระเทียมใส่ เห็นอยู่บ่ในกล่องพี่น้อง <laughs> กินนี่พี่เนาะ ตัวนี้แจกลงนะ กินตอนดึกยังบ่อยากคักปานนั้นแหละพี่น้องเอ้ย กินยำตอนดึกอยู่เนาะ ເອົາໃຫ້ປ້ອນໃຫ້.
ບໍ່ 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 ບໍ່ເອົາ.
ຄຳໜຶ່ງ.
ບໍ່ເອົາແບບນີ້ນະ.
ເປັນຫຍັງ?
ມັນເຜັດນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ມັກ.
ກິນເອງພໍໄດ້ ເຂົາປ້ອນບໍ່ໄດ້.
ເອົາ ກິນເອງກໍໂຕຂ້ອຍເອງ ຂ້ອຍລະວັງ.
ປ້ອນໃຫ້ແດ່ຊະ.
ຈະປ້ອນຂ້ອຍ.
ປ້ອນໃຫ້ແດ່ ປ້ອນແດ່.
ເອີ ອ້າປາກນະ ມາ.
ມັນດີຊິຕາ. ສາວວິນມາຄ່ອຍປ້ອນພີ່ນ້ອງ ມາໃຫ້ລາວປ້ອນຂ້ອຍ. ເຮີ້ຍ ມັນກະເດັນນະ.
ບໍ່ກະເດັນນະ ປາກ.
ປ້ອນນະ.
ນີ້. ກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງແຊບ. ອັນນີ້ເຮົາຊິເຮັດຈັ່ງໃດຄະ?
ຊິມ.
ເຮັດອີກແລ້ວ <laughs> ບົດຂ້າງໃນ ບົດຂ້າງນອກ. <laughs> ເຈົ້າກິນຄືຄົນພິການເລີຍ.
ບໍ່ເຈັບແຂ້ວເຮີ້ຍ.
<laughs> ເຮັດປານວ່າ ທ່າທີເຈົ້າກິນນັ້ນ ເຮັດປານວ່າຢ້ານບໍ່ທັນ ປະມານນີ້ເດ້.
ບໍ່ ຂ້ອຍເຈັບປາກ.
ອີ່ຫຼີແບບວ່າ ໂອ້ ບໍ່ທັນແລ້ວ ບໍ່ທັນແລ້ວ.
ແຂ້ວຂ້ອຍມັນບໍ່ດີ.
ຈຶ່ງໄດ້ເຫັນຄຸບ.
ขายไปแล้ว
เมื่อกำหนึ่ง.
เผ็ด.
ໃນໂລກນີ້ບໍ່ມີໃຜເຮີ້ຍ ເຈົ້າຜູ້ດຽວແປກເນາະ. ໄປໃສ?
บ๊ายบายพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้เด้อ.